เพราะว่าหนูจะปิดไว้มันเห็นอยู่
ระวังเครื่องมันอยู่ไหน
ดีนะไม่ได้ใช้แต่ถ้าใช้เครื่องไม่ตกหรอกพอดีก็ใช้คนไอ้นี่ไง
ขึ้นมาเลยพี่
แล้วทำไว้ให้แล้วปีนขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
บ่อนี้น่าจะทำไม้
มาเลย
ไม่ใช่จะก่อขึ้นนะเนี่ยเพราะตอนนั้นถมดินไง
จับเลยไม่ต้องกลัว
ตัดหญ้าก่อนแล้วก็จะก่อขึ้นไง
เฮ้ย
แต่
ตกแรง
เป็นไงเนี่ยโชคดีนะจะบอกให้เขาเลยแล้วหัวเนี่ยไม่
ไม่โดนอะไรไงเขาไม่ใช่เขาเขาลงตรงกลางพอดีเลยไงหนูก็เอ๊ะเสียงอะไรวะหมาก็เห่า
เออหัวไม่น็อกกันเนาะ เออ มีนี่เราก่อน
สบายแล้ว
เพราะว่าหนูจะปิดไว้มันเห็นอยู่
ระวังเครื่องมันอยู่ไหน
ดีนะไม่ได้ใช้แต่ถ้าใช้เครื่องไม่ตกหรอกพอดีก็ใช้คนไอ้นี่ไง
ขึ้นมาเลยพี่
แล้วทำไว้ให้แล้วปีนขึ้นมาเลย
ขึ้นมาเลย
บ่อนี้น่าจะทำไม้
มาเลย
ไม่ใช่จะก่อขึ้นนะเนี่ยเพราะตอนนั้นถมดินไง
จับเลยไม่ต้องกลัว
ตัดหญ้าก่อนแล้วก็จะก่อขึ้นไง
เฮ้ย
ตกแรง
เป็นไงเนี่ยโชคดีนะจะบอกให้เขาเลยแล้วหัวเนี่ยไม่
ไม่โดนอะไรไงเขาไม่ใช่เขาเขาลงตรงกลางพอดีเลยไงหนูก็เอ๊ะเสียงอะไรวะหมาก็เห่า
เออหัวไม่น็อกกันเนาะ เออ มีนี่เราก่อน
สบายแล้ว